ไปครับพี่น้องมาลอยกระทงกันได้พี่น้องนะครับ ครับบรรยากาศรอบงานวัดครับ กฐินรวมครับ มาตรฐานครับพี่น้อง กฐินกระทง ร่วมกันครับ นะครับ โอ้ครับงามๆเหมือนกันนะครับกระทงนี่ นะครับมาทำบุญบาน ไปลอยกระทง นะครับ
อาทิตย์ขึ้น ใครใน ทาง วิวงามงามนี้เพื่อน้ำตา อาทิตย์ส่องแม่น้ำโขงเทวา เราคงเพียง นี้คนรักลา เถิงทาง แก่ลา
นะครับมาลอยกระทงกันไปพี่น้อง ขอบคุณครับพระองค์
คำสัญญาบ่มีความหมายสักหน่อย ให้ว่าที่ทันภาพเปลี่ยนบ่ลงรอย ตัวให้คอยน้ำตาย้อย บ่เป็น ยืนคอยท่าบ่คิวอีสาน
ขอให้พี่น้อง
ยามเด็ก
จงโชคดีทุกคนครับให้เบิ่งคลิปนี้ก็ให้พี่น้องโชคดีครับ
ไว้มีไม่ควงแขน
ร่ำรวยๆครับพี่น้อง
จากเรื่องราวคนมาทาน้ำตาไหลหลังตอนทางลงผสมดอกหาแพ
อ่ะให้เบิ่งคลิปนี้ก็อวยพรให้พี่น้อง ร่ำรวยๆครับ ให้เก็บให้ไข่ให้ป่วยพี่น้อง
บอกให้ งามตา
อ่ะสู้มวนกับมวนครับ ให้มวนมาเลยครับ โอ้บ่ได้มาพี่น้อง
ทาง ใจบ่
เอาอีกจักขวดนี่นะ เอาอีกอันนึง
น้องหลังเป็นว่า คิดว่า สี นี้ยังบ่มี น้องลูกบ่าว งานไหวพระธาตุพนมไอ้มาเดินชมสาวเราใจ จากผู้นั้นทุกอดบ่ไหว แต่สักวันก็ตามไทย ใจอายสิลำสาว ลมวอยวอย
เต้นมาเต้น
ไปสลัวมัวเหมือนคืนกันเลย ทั้งแม่และพ่อคอยเฝ้ารอในทุกมุนชม จะปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง จะปล่อยลูกสาวที่รักมาเป็นสาวรำวง ก็คงเข้าใจแล้วว่า ขอเพียงแค่สงสารต่อเลยนะคะ วาสนาไม่พอเป็นคู่ เพียงได้รู้จัก
ไม่รู้ลิ้นเหงา ลงลิ้นแก้มเหล้า ขอเมาแล้วค่ำคืนนี้ เมืองลานวิธีความหมายมากมี ลัก นาทีเบอร์นี้ ที่ละทง จิตฉันคงคงน้ำตา จะสางมองเห็นเส้นทาง ยามราตรีด้วยสีนีออน เข้าใจยาก จนจิตใจ ของฉันอ่อนแอ คนพ่ายแพ้ บอกว่าจะสางมองเห็นเส้นทาง คงผิดใจไหม ต้องเชื่อเมื่อใคร มาเข้าใจมากกว่าที่เห็น และที่เมืองนี้
รางวัลครับรางวัล
ที่ละทง เจ็บช้ำคม พบน้ำตา
รางวัล2 บาทครับ2 บาทครับว่าง
ที่ละคง เจ็บละคง คมน้ำตา โอ้อนิจจา
สำหรับท่านเสียง ขอบคุณคณะผู้ใหญ่บ้านนะครับ ที่ว่าจ้างเรามา
ไปแล้วก็ไปแดกลานกับไปกับพันละวัวพันลายเดียแม่ห้างละห้าง
เสียงยินดีต้อนรับไอ้ทรายกับน้องจอกด้วยครับเด้อ
ใจนะคะ กอดแล้วบ่แจ้งค่ะ ข้างทางรถยนต์ คุย
เอาหน้าให้เจ้าภาพไปเด้อ
อยู่สองคน น้องก็โดนพี่ก็ตี แก้ตัว เป็นเมื่อ แค่นอน
มาเต้นร้อนๆมาเต้น
งานดอกไฟเมืองเลยเราได้เจอกันยังจำได้ไหมแฟนที่ตำเรียกน้องต่างจงมองตา กัน